วรพจน์ เพชรขุ้ม จ่อได้เลื่อนยศแล้ว หลังดับเครื่องชน ลั่นจะลาออก สืบเนื่องจากกรณีที่มีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก เรื่องการเลื่อนยศของผู้กองแคท หรือว่าร้อยตำรวจเอกหญิงอาทิติยา เบ็ญจะปัก อดีตนักร้องและก็นางงาม ที่ผันตัวเข้ารับราชการ แล้วก็โพสต์เลื่อนยศว่าเป็นร้อยตำรวจเอกหญิง แล้วก็ยังอยู่ดูแลงานในวงการบันเทิง แล้วก็เป็นผู้บริหารรายการคอนเสิร์ตลูกทุ่งด้วย แม้ว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยจะชี้แจงดำเนินการตามหลักเกณฑ์กฎหมายแล้วเนี่ย แต่ว่ากระแสวิพากษ์วิจารณ์จากโลกออนไลน์ก็ยิ่งระอุอยู่ดี ซึ่งในตอนนั้นก็คือมีวรพจน์ เพชรขุ้ม อดีตนักมวยสากลเหรียญเงินโอลิมปิก สองพันสี่ ที่ประเทศกรีซ ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องดังกล่าวด้วย โดยวรพจน์ เพชรขุ้ม เจ้าของเหรียญเงินจากโอลิมปิกเกม สองพันสี่ เตรียมยื่นใบลาออก ไม่ขอทนระบบราชการแล้ว หลังเข้ารับราชการทหารตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม แต่ก็ยังไม่ได้เลื่อนยศใดๆมา ยี่สิบสาม ปี ซึ่งก่อนหน้านี้วรพจน์ก็ได้บอกด้วยน้ำเสียงท้อแท้ว่า ยี่สิบสาม ปีแล้ว ที่ตนรับราชการมา แทบไม่ค่อยได้รับโอกาสเลื่อนยศเลย แรกเริ่มเนี่ยรับตำแหน่งสิบตรี ตอนนั้นตนจบแค่วุฒิม หก ก็ไปแข่งแล้วก็ได้เหรียญมา ก็ไม่ได้เลื่อนขั้นอะไร จากนั้นก็ไปศึกษาเพิ่มเติมเรื่อยมา จนจบปริญญาโท แต่ก็ไม่ได้เลื่อนยศ ทั้งที่เรียนจบปริญญาโท ปัจจุบันนี้ก็ได้ยศจสต เกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดมีรายงานว่ากองทัพบกได้พิจารณาให้วรพจน์ ที่ปัจจุบันอยู่ในยศจ่าสิบตรี มีรายชื่อนายทหารประทวนที่เข้ารับการฝึกอบรม เพื่อเลื่อนฐานะเป็นนายทหารสัญญาบัตรจากโควต้าส่วนกลางกองทัพบก โดยจะทำการอบรมระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบ สิงหาคมนี้